สวัสดีครับ ผมนาย NotyNote Starcraft สอง นะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับ xunwuminus นะครับ ที่จะมาโชว์ Build Order ของทางฝั่ง Zerg บ้างครับ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ อี พี สาม ของ NotyNote Build Order อีกครั้งนะครับ ยังไงก็ขอให้ xunwuminus เนี่ยแนะนำตัวกันนิดนึงแล้วกันนะครับ
สวัสดีครับผมxunwuminusครับ
อ่าฮะวันนี้จะมาโชว์ Build Order อะไรให้พวกเราดูครับ
เอ่อทีลองลิทีร็อกลิงลัส
อ๋อ Three Roach Ling Rush นะฮะ
ครับ ออิน
ก็อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้เล่นอีกฝ่ายก่อนก็คือ xunwuGLT นั่นเองนะครับ xunwuGLT นี่ก็เป็นผู้เล่นทางฝั่ง Protoss Player อีกคนหนึ่งเหมือนกันนะฮะอืมก็น่าสนใจจริงๆครับ อันนี้ก็เป็นด่าน Shattered Temple เหมือนเดิมครับ ทางฝั่ง xunwuminus นี่ก็เกิดอยู่ที่ฝั่งเก้านาฬิกาของแผนที่นะฮะ อันนี้ก็ต้องไป scout คู่ต่อสู้ก่อนครับยังไงเราคิดว่าทำไมทำไมวันนี้ถึงจะเอา Build Order อันนี้มาให้พวกเราดูกันล่ะครับ Build Order อันนี้มันมีอะไรดียังไงหรือเปล่าครับ
อ๋อครับคือเหมาะสำหรับคนที่อยากจบเกมไวครับ
อ๋อแล้ว
สำหรับ Zerg ที่ไม่ชอบ macro เกมเท่าไหร่
อือฮึ อย่างนี้
ครับผม
อย่างนี้แต่ผมได้ยินมาว่า Zerg เนี่ยเอ่อต้องดูคู่ต่อสู้แล้วถึงจะออก unit หรือว่าออก build order ตามเนี่ย จริงหรือเปล่าครับ หรือว่าเราสามารถจะเล่น build order นี้กับใครก็ได้หรือเกมไหนก็ได้ครับ
Build Order นี้ใช้ได้แต่กับ Protoss เท่านั้นครับ
อ๋อ
คือต้องเตรียมการมาแล้ว
ต้องเตรียม
ไว้ก่อนตั้งแต่เริ่ม
อือฮึอันนี้เราก็เจอฐานของทางฝั่งของ xunwuGLT อยู่ที่เอ่อหกนาฬิกาของแผนที่นะฮะพอไปดูแล้วคิดว่าทางฝั่งคู่ต่อสู้นี่จะออกอะไรบ้างครับ เราควรจะกลัวอะไรเราควรจะกลัวว่าเขาจะออกอะไรดีกว่าฮะ
เอ่อ เอ่อควรจะกลัวที่เขาจะ cannon ครับ
อ๋อแค่
แต่ถ้าเกิดเขา cannon เราสามารถสวิตช์ไปในลิงได้ครับ
อืมแล้วอ่าบิวนี้นี่มีจุดเด่นยังไงบ้างครับผม
มีจุดเด่นที่ใช้ Roach แค่สามตัวและ speedling ในการโจมตีครับ ซึ่งทำให้รวดเร็วมาก
อ๋อ Roach สามตัวแล้วก็อ่าบุกเข้าไปแล้วเอา speedling วิ่งเข้าฐานเขาอะไรประมาณนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่เลยครับ
อันนี้นี่เห็นมีการลง spawning pool เข้าไปที่ supply เท่าไหร่ครับเนี่ย
Spawning Pool supply ที่สิบสามครับแล้วก็ตามด้วยแก๊สที่สิบสอง
อ๋อพอ spawning pool ปุ๊บแล้วอ่า supply เราเจ็ดเหลือสิบสองก็ลงแก๊สต่อเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้ว Roach ครับ Roach ที่ supply สิบเจ็ดหรือเปล่าเมื่อกี้
ใช่ครับ
อืม
แต่ต้องสร้าง Overlord ก่อนครับ
สร้าง Overlord เสร็จแล้วก็สร้าง Roach เลยนะฮะอืม
ใช่ครับ
เกมนี้นี่คาดว่าจะจบในเวลากี่นาทีครับ ควรจะจบได้ในเวลากี่นาทีฮะ
สิบเจ็ดนาทีครับเอ้ยเจ็ดนาทีครับพูดผิด
เจ็ดนาทีนะฮะ
ขอโทษทีครับ
ก็เห็นว่ามี
ครับผม
การออกมาเอาเอ่อ Zergling ออกมาสองตัวนี่เอาออกมาทำไมครับ เอามายืนหน้าฐานเขา
เอามาดูครับว่ามี unit อะไรบ้าง
อ๋อ ทางฝั่งนั้นรู้สึกจะเล่นอะไรเอ่ยที่ฟังอยู่โอ้ไพ pylon นะฮะ เขาก็เลือกที่จะไปเล่นทางฝั่งเอ่อ gateway unit นี่ครับ
ใช่ครับ ผมไม่คิดว่าเขาจะสามสาม gate expand ครับเพราะเห็น Stalker
อ๋อ ถ้าสาม gate expand ก็ควรจะเป็น sentry อย่างที่คุณทูแนกเขาบอกไว้ในวิดีโอแรกของเราใช่ไหมฮะ sentry บังไว้
ใช่ครับ
อันนี้อย่างนี้เนี่ยก็ถือว่าเข้าทางเราหรือเปล่าครับว่าเออเขาเลือกที่จะไปเล่นเห็นมีการอัปเกรด speedling นี่ควรจะอัปเกรด speedling ที่ supply เท่าไหร่ครับผม
เอ่อถ้าได้หนึ่งร้อยแก๊สแรกแล้วให้อัพเลยทันทีครับ
อ๋อหนึ่งร้อยแก๊สแรกแล้วก็อัพทันทีฮะ เอาโดรนเนี่ยสามตัวไปเอ่อเก็บแร่ตลอดเวลาหรือเปล่าครับผม
ใช่ครับ
โอ้ยอย่างนี้นี่ก็เข้าไปไม่ได้ โอ้โห โดน force field อีกต่างหากนะฮะ ก็พยายามจะยิงเข้าไป อ่า Roach นี่ก็มีหน้าที่ทำ damage จากระยะไกลใช่ไหมครับ แล้ว Zergling ก็พยายามจะวิ่งเข้าไปข้างในฐานของคู่ต่อสู้
ใช่ครับ
โอ้ยอย่างนี้ทางฝั่งนั้นก็คงจะลำบากแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
โดนอย่างนี้ Zergling ก็เข้าไปได้แล้วนะฮะ โอ้เขาสร้าง force นะครับ อาจจะกลัว cannon ของเขาหรือเปล่า
เออตอนนี้คงไม่แล้วครับเพราะสามารถเข้าไปได้แล้ว
อ๋อ นี่ก็คือจุดหลักของอันนี้ก็คือเข้าไปได้แล้วก็คือจบเกมเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมเพราะ ถ้าทำตามถูกจริงๆจะเสร็จก่อน warp gate เสร็จครับซึ่งทำให้จบเกมได้ทันที
ก็จะมีสร้าง Zergling หมดเลยใช่ไหมฮะ เลิกสร้างโดรนแล้วไปสร้าง Zergling ให้หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โห อันนี้ก็เป็นการเล่นแบบ all in ประเภทหนึ่งหรือเปล่า ถ้าเรามาว่ากันจริงๆแล้ว
ใช่ครับ
โอ้ ก็เป็นแผน build order แบบ all in ชนิดหนึ่งนะฮะ ก็มีการ call จี จี จากทางฝั่งคุณนู จี แอล ที ก็เห็นได้ว่า เจ็ด นาทีครึ่งจริงๆนะครับเกมนี้ โอ้โห ก็เป็นแผนที่ชื่อว่าอะไรนะครับสาม Roach เอ่อ Rush
ลาสลิงครับ
Ling สาม Roach Rush Ling นะฮะ
ใช่
มาพูดถึงจุดอ่อนจุดเอ่อจุดอ่อนจุดแข็งในบิวนี้กันหน่อยดีกว่าครับ ทางฝั่ง xunwuMinus นี่มีอะไรจะพูดเกี่ยวกับบิวนี้ไหมฮะ ว่าได้เปรียบตรงไหนเสียเปรียบตรงไหนอะไรอย่างนี้ครับ
Build Order นี้คือต้องทำให้ฝั่งตรงข้ามไม่ไม่ทราบนะครับว่าจะใช้
อ๋อ
แผน
ถ้าถ้าทราบขึ้นมานี่ก็คือจบเลยใช่ไหมฮะ เขาก็จะออก sentry มากันเราทันทีหรือเปล่า
ก็ ไม่ครับเขาจะอาจจะสร้าง force หรือ gateway บางทางไว้ไม่ให้ไม่ให้ speedling นี่เข้าบ้านได้ทำให้แผนนี้เราจะเสียทันที
อ๋อ
ครับ
เสร็จแล้วแล้วนี่เอ่อ แล้ว แล้วจุดจุดจุดแข็งของแผนนี้ล่ะครับว่ามีอะไรหรือเปล่า
แผน แผนของแผนนี้คือทำให้จบเกม อย่างที่ผมพูดไปตอนต้นคือทำให้จบเกมไวอะครับเพราะบางที พวก mid หลัง mid game กับ late game Protoss จะแข็งแกร่งมาก
อ๋อ
ซึ่งจุดนี้เราสามารถเป็นแผนหลอกทำให้จบเกมได้ไว
โอ
ทำให้ชิงชนะไปก่อนได้
โอเคครับ
โดยไม่ต้องเข้าถึง mid game ครับ
อ่าสุดท้ายนี้มีอะไรจะฝากถึง Zerg player ทั่วไปถึงเทคนิคเคล็ดลับอะไรเล็กๆน้อยๆไหมครับสำหรับอ่า Zerg player ที่เพิ่งจะเริ่มขึ้นมาใหม่อะไรอย่างนี้ฮะที่มาดูวิดีโอนี้นะครับ
เอ่อเผ่า Zerg นี้เป็นเผ่าที่กินแรงนิดนึงนะครับถ้าใคร เข้ามาเล่นแล้วคือต้องใช้แรงเยอะทั้ง micro และ macro ผมอยากให้มาเล่น Zerg กันเยอะๆเพราะมันใช้เทคนิคเยอะ กว่าเผ่าอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการ
อ๋อ
surround unit ยังไงก็ตามหรือ inject ลาวาอะไรประมาณนี้ครับมันใช้เยอะมากซึ่งถ้าเกิดเราทำได้ดี มันก็จะได้เปรียบฝั่งตรงข้ามเยอะมากครับ
โอเคครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณxunwuminusด้วยนะครับที่มาแชร์ Build Order ดีๆให้เราดูนะฮะก็เป็น Build Order ที่เอ่อสำหรับ Zerg ที่ไม่ต้องการจะเล่นเกมยาวนะครับก็อาจจะเอาไว้ปั๊ม rank ก็ได้นะฮะจริงๆแล้วเพราะว่าเกมนึงประมาณเจ็ดนาทีครึ่งเท่านั้นเองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอเคครับก็ อ่าก็เป็น Build Order ดีๆ อันหนึ่งที่เราได้ดูกันครับยังไงต้องขอขอบคุณผู้เล่นทั้งสองคนทั้งxunwuminusทั้งxunwuGLTด้วยนะครับที่มาทำให้วิดีโอนี้เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านด้วยเนี่ยที่มาชมวิดีโอนี้จนจบตอนนี้นะครับยังไงเนี่ยเราก็จะมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้ากับ Build Order หน้าจะมาดูว่าใครจะมาเป็นแขกรับเชิญของเรานะฮะยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณxunwuminusอีกครั้งครับและขอบคุณผู้ผู้ชมทุกท่านนะครับ ยังไงผมกับxunwuminusก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเราเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ